Initiating System one. System one loaded.
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน และสวัสดีทุกคน ด้วยนะครับพบกับรายการ BPT BALL PLAY TOY นะครับ หลังจากหายหน้าหายตากันไปสองอาทิตย์เนาะนะคิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอ่อไม่มีของที่จะรีวิวไม่ใช่อะไรหรอกครับ <laughs> หายหน้าหายตาไปนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีของนะคือสั่งมาแล้วแล้วก็ดองไว้สักพัก แต่ว่าคือช่วงนี้เนี่ยผมติดติดสอบติดเรียน แล้วมันผมโรงเรียนผมวิทยาลัยผมเนี่ยมันอีกสองอาทิตย์ จะปิดละ เออ ก็เลยต้องทำคะแนนกันหน่อยนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะได้เกรดดีๆอะไรอย่างนี้ เออ จะได้มีแบบเงินไปเอาของที่อยากได้มารีวิวให้ชมกันอะไรอย่างนี้นะ เออ นะ อ่ะ วันนี้จะมาประกาศผลรางวัล หนึ่ง ปี BPT BALL PLAY TOY นะครับ เสียงอาจจะ เปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าเพิ่งตื่นแล้วก็เสียงแหบด้วย แล้วก็เจ็บคอด้วย แล้วก็อยู่ในที่มันทึบครับ ไม่ใช่ทึบที่ว่าทึบเสียงนะ เพราะว่า อากาศไม่ค่อยปล่อยไปเลย เพราะว่า เพราะว่าเพิ่งตื่นแล้วไม่ได้เปิดหน้าตรงหน้าต่างประตูอะไรเลยก็ทำอะไรเสร็จก็ ตื่นก็คือว่าตื่นขึ้นมาก็จับรางวัลกันเลยอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคโอเค ซึ่งเมื่อวานก็นั่งทำฉลากจนถึงตีหนึ่งนะ ก็เหนื่อยเมื่อยเหมือนกันในนี้กะว่าไปเรียนพิเศษมาก็จะหลับต่อดีกว่าอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ โอเค รางวัลแรกที่เราจะจับคือรางวัลไลค์แชร์เรามาดูนี่นี่คือฉลากที่ผมทำเรียบร้อยละเรามาดูรางวัลกันดีกว่านะครับรางวัลก็จะมี พวงแจสามพวงนะสำหรับสามคนก็มี ริวคิสวาย แล้วก็ อากาเรสพวงแจอากาเรสนะครับนี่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  แล้วก็พวงแจเดกาเรสนะครับทุกตัวซื้อมาจากญี่ปุ่นหมดนะครับพอดีพี่ผมซื้อมาให้ตอนที่ไปญี่ปุ่นขาวอีกแล้วเลยแต่ผมก็นำไปเก็บในลืมในไม่รู้นะครับ <laughs> จริงๆมันมีสี่ตัวนะสี่ตัวแต่ตัวหนึ่งผมเอาไปห้อยกับอ่า พวงกุญแจรถไปละ <laughs> เครื่องผม ก็เลยแค่สามตัวก็เออนะก็เห็นว่าแบบโอ้ทุกคนส่งรางวัลกันมาเยอะจังเลยอะไรอย่างนี้ก็ ไม่มีรางวัลเดียวก็เกินไปนะ <laughs> อะไรอย่างนี้ โอเคครับเรามาจับรางวัลกันดีกว่า อ่าเสียงสีสุ่มกันเลย เราจะจับสามคนนะครับกับรางวัลไลค์แชร์ S S S เรื่องนี้เหรอโอเคคนแรกครับ คนแรกที่ได้ไป ใครนี่ต่อ คนนี้นะครับคนนี้ครับ คุณอะไรวะจุน พุน พุนอะไรวะพุนคุณเหรอพุนคิว คนนี้นะครับนี่คนนี้คนนี้ นี่เห็นเปล่า นะก็ <coughs> เราจัดอีกสองคนนะครับเพื่อจะได้รับรางวัลรางวัลนี้นะครับ โอเค คนที่สองคือคนนี้ครับ ใช่เลย คุณเกรียนบริสุทธิ์นะครับโอเค คนต่อไปครับ โอ้ คุณ ซิซ่าทูบนะครับซิซ่าทับทับนะครับโอเคสามคนนี้นะครับจะได้รับพวงกุญแจเอาไปเลยคนละพวงนะครับนี่นี่ตามนี้แล้วก็จะผมจะทำการสุ่มแรนดอมให้ว่าใครจะได้ตัวไหนไปนะครับไม่ได้มีกำหนดว่าจะใครจะได้ตัวไหนนะครับ โอเคยังไงก็ช่วยมายืนยันรายงานตัวหลังจากที่ผมลงคลิปไปภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับถ้าไม่รายงานตัวผมก็จะเก็บครบของตัวเองเลยนะครับทุยนะครับประมาณนี้ โอเคเรามาสู่รางวัลที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ ซึ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมค่อนข้างหนักใจนิดนึงเพราะว่าทุกคนเนี่ยส่งแบบแหมแต่ละท่ามานี่ก็ทำให้ผมหนักใจเลยพอสมควรนะครับโอ้มีเก๊กท่าบ้าง planking บ้างโอ้แม่งเยอะมากนะครับ ซึ่งรางวัลที่เราจะได้คือสวิสเคลียร์ใสโฟเซ่นะครับเคลียร์ใสนะครับอือสุดๆอ่ะ สวิสนะครับก็ได้จากกิจกรรมของร้าน Toy Forever Rider Room นะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับเผื่อเขาจะมีสวิตอะไรงี้ขายกันอยู่เผื่อใครอยากได้อะไรงี้นะครับอย่างอื่นอย่างอื่นเนี่ย โอเคมีคนส่งมามากมายมากมายนะครับทั้งมีเอ่อเกี่ยวกับกิจกรรมเนี่ยมีคนส่งมาเข้าร่วมท้าชิงทั้งหมดสามสิบเอ็ดรายการเออสามสิบเอ็ดคนนะ เราจะไปชม ผลงานทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนที่ส่งมานะครับเอาละครับไปเชิญชมกันได้เลยครับ
急に幕が開くように旅は始まる。風をつかむ羽みたい僕は流れる。運命が呼ぶなら僕なら躊躇しない。全ての心に移して。この先に何が待ってる。手がかりはそう戦うか。旅の中見つかるはず。自分が何をするべきか。
この風も止めないで動き続けもっと前、まだ見えぬ明日へと踏み出せ。ライバリー駆け抜けろ、この黒肉手に入れてゆく強さのか。 Your life 旅の中見つかるはず、自分が何をするべきか。
เป็นยังไงล่ะครับเราแต่ละคนมาเนี่ยก็สดๆกันทั้งนั้นนะครับแต่จะตัดไปสามคนที่ได้รางวัลไลค์แชร์ไปแล้วนะครับเพราะว่าจะได้เบิร์นนี่ก็กระไรกระไรอยู่นะครับโอเคครับเราจะมาจับรางวัลนี่อันนี้กัน เอ่อชุดเคลียร์ใสเบอร์หนึ่งของโฟเซ่โอเคแบบนี้ เต้นนะครับรางวัลนี้เราจะจับตัวสำรองอีกหนึ่งคนนะครับเผื่อว่าคนคนนั้นเขาคนแรกเนี่ยที่รางวัลเนี่ยเขาไม่มายืนยันนะครับคนที่สองก็มาเสียบได้เลยนะครับถ้ายังไม่มาอีกผมก็จะมาจับอีกรอบหนึ่งนะครับยังไงก็อยากแจกอยู่แล้วเลยเนาะเออโอเคครับ ต้องสุ่มต้องแบบ ไตกันหน่อย <laughs> คิมุจิ พูดเรื่องอะไรวะ มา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  ดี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 ของดีดีของดีหน่อย เอานะครับ ผมมุดกันแบบเต็มสูบเลย จริงๆเนี่ยกะจะใช้ความรู้สึกในการความรู้สึกตัดสินนะครับแต่ว่าพอดีเนี่ยเห็นแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมาแต่ละท่านี่มันแบบหนักใจอ่ะใช้วิธีจับกันดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลยดี โอ้ โอ เค โอเคครับ ได้มาแล้วครับ คนที่จะได้รางวัลไป ก็คือ คุณ คุณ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  ทุกใช่ละคุณ ปริญญาเมืองมานะครับโอ้โหตบมือให้ด้วยครับ สำหรับผลงานของคุณปริญญาเมืองมาก็ตามนี้นะครับที่โชว์กันนี้เลย นะครับคุณปริญญาเมืองมา เอ่อจะได้รับรางวัลช่วยเคลียร์สายนะครับแล้วก็ เอากันเป็นเลยนะครับแล้วก็ผมจะมาจับตัวสำรองอีกคนหนึ่งเผื่อเขาไม่มา ยืนยันภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะโอเคอีกคนหนึ่งครับ อ่ะ อีกคนหนึ่งที่จะเป็นตัวสำรองนะครับได้แก่คุณ เอ่อ ธรรมธรรมลักษณ์นะครับธรรมลักษณ์ พรมสารนะครับพรมสารหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าใช่ชื่อถูกหรือเปล่านะโอเคถ้าเขาไม่มารายงานยี่สิบสี่ชั่วโมงผมจะโพสต์หน้าหน้าเพจนะครับแล้วก็คุณก็เขาเนี่ยมา มารายงานตัวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับเพื่อได้รับรางวัลแล้วก็แจ้งที่อยู่มาด้วยทุกคนเลยนะครับที่จับรางวัลไป นะครับยังไงก็ นี่จะมีกิจกรรมนี้มาเรื่อยๆนะครับหลายช่วงนะครับประมาณปีละประมาณ หกเจ็ดครั้งนะอะไรอย่างนี้พอเพราะว่า เงินหมดอะไรอย่างนี้เงินน้อยอะไรอย่างนี้นะครับก็ ถ้ามีรางวัลอะไรแบบเออนอกไลฟ์ผมที่ผมไม่ได้เก็บผมก็จะเออมันแจกดีกว่าอะไรอย่างนี้นะพอบางครั้งอย่างเงี้ยเนี่ยสวิตเนี่ยผมก็ไม่ได้เก็บอะไรจริงจังอยู่แล้วแต่ผมก็เคยมีไดเวอร์แล้วก็ขายไปแล้วด้วย นะครับก็ อยู่ประมาณจากนี้นะจากนี้ประมาณ อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ก็จะมีรีวิวใหม่กันมาให้ชมกันนะครับ มาเพราะว่าถ้าช่วงนั้นผมก็จะปิดเทอมละหมดละหมดหมดภาระทุกอย่างละก็ปล่อยบังไคกันสวัสดิการอะไรทีเดียวเจียวนะครับก็จะมีรีวิวมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้วงการรีวิวก็เงียบหายกันไปเยอะนะครับเพราะว่าเขา ติดอะไรหลายอย่างผมเข้าใจครับติดสอบบ้างติดเรียนบ้างบางคนแบบ อ่า ช่วงมสามอย่างเงี้ยเออ เอ้ยช่วงมสามช่วงมหนึ่งเงี้ยมันต้องมันต้องจริงจังไงช่วงนี้เพราะว่าผมเข้าใจผมเคยผ่านมาก่อนเพราะว่าเขาต้องติวเข้มติวเข้มเพื่อจะเข้ามสี่หรืออ่ามหนึ่งเพื่อบอกพวกมหกแล้วพูดผิดมหนึ่งใหม่อย่างนี้นะครับก็เข้าใจนะเข้าใจว่าบางคนที่เพิ่งมารีวิวใหม่หายไปไหนอย่างนี้ ผมก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มาเป็นนักรีวิวหน้าใหม่นะครับก็อย่าเพิ่งท้อแท้และเสียกำลังใจนะครับเพราะว่าทุกคนก็ยังรอผมคนหนึ่งเนี่ยที่ยังรอผลงานพวกคุณและจะดูผลงานทุกคนทุกคนเฮ้ยที่จะดูผลงานของทุกคนอยู่นะครับอ่าโอเคครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ next review ข้างหน้าครับสวัสดีครับ
心の強さ。